ว้าว สวัสดีครับท่านผู้ชม โอ้โห วันนี้อากาศเหมือนหน้าหนาวเลยครับ อากาศเหมือนหน้าหนาวเลย ดูตามทุ่งนานะครับ ผมเดี๋ยวดูรถไฟก่อน ขับรถด้วยอันตราย เดี๋ยวผมจะไปจอดนะครับ จอดถ่ายบรรยากาศหมอกตอนเช้า เหมือนหน้าหนาวเลยครับ โอ้เดี๋ยวขอหยุดรถแป๊บ โอ้หยุดหัวโค้งหยุดไม่ได้อีกละ โอ้โห ไม่เป็นไรครับ บ้านถนนบ้านเราครับ ครับ ไม่เป็นไรไม่มีรถนะครับ ขับถ่ายได้ บรรยากาศนะครับ
มีพระเจ้าด้วยนะครับ
กลับจากสนามบินไปส่งลูกนะครับ สนามบินเลยมาถึงบ้านตอนเช้า ขึ้นเครื่องหกโมง มาดูครับ มีเณรมาบิณฑบาตด้วยนะครับ ตอนเช้า บรรยากาศดีมากเลยครับ ต้องปิดแอร์เปิดกระจกนะครับ อ๋อเดี๋ยวเราไปหยุดจะไปหยุดหน้าวัดกันนะครับ หยุด
ไม่หยุดแล้วครับ ไปเถอะครับ
ไปเลยเหรอ
ครับ
มีรถสวนเพราะว่า จะให้เขาดูบรรยากาศ
มีรถสวนครับเพราะเพราะเพราะว่าเขาจะไปพ่นยาอยู่ครับนี่ครับรถสวน
เอออันนี้รถตลาดนะครับไม่ใช่รถสวนครับ
นี่ครับรถเออใช่รถตลาดจริงๆครับ เขาไปตลาดครับรถคันนี้
อันนี้ครับบรรยากาศโอ้โหหมอกนะครับตอนเช้า
ไม่เห็นเลยครับ นี่
ออกตอนเช้า
ต้องเอาออกนอกกระจกครับอยู่ในกระจกไม่เห็นหมอกครับ
ไม่เป็นไรครับอืมผมเปิดกระจกแล้วครับนี่เปิดรับบรรยากาศตอนเช้านะครับ ปิดแอร์หมดแล้วครับ วัดท่าสุบเส้านะครับท่านผู้ชม นะครับขับรถก็ดีขับนะครับ อู้กับพาเลตนะครับ นะครับทางเข้าบรรยากาศยามเช้าสดใส นะครับ ไม่มีคลิปลงอะไรลงให้เพื่อนๆดูนะครับวันนี้เลยมาถ่ายบรรยากาศข้างทางตอนเช้าบรรยากาศทุ่งนานะครับ นะครับอยู่ทุ่งนามือกล้องให้มือกล้องช่วยจับนะครับ
เย็นสวยๆอะ
ภาพไปด้วยดิ โอ้โหมี เยอะแยะเลยครับแถวบ้านผม นี่ครับ
อะไรครับ
ของวัดครับ
อะไรครับ
ช้างครับบ้านผมเรียกช้างครับ
<laughs>
ช้างเดินเต็มถนนเลยครับ
พอแล้วเปล่าครับ
ครับเอาถึงสุดวิวสุดทุ่งนานะครับ
สุดแล้วครับ สุดแล้ว
ครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคิดถึงเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีครับ